จริงนะเว้ยไอ้ กูเนี่ยคือแม่งดีไปหมดอ่ะ
<laughs> ใช่
อย่าหาว่าผมเวอร์เลยนะแม่งรู้สึกงั้นจริงๆ
อย่า จริง
Welcome to Prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับปุงกับบองค่ะ
ใน recap เพลง Home ของ ซี เอ็น นะครับทุกคน
เซน เอาอีกแล้วคือในเพลงแค่นี้
นี่ยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
น้ำตาเอาจริงเว้ยน้ำตาน้ำตาไอช็อตที่เรื่องพ่ออะพ่อแม่งจะดีหรือไม่ดีแม่งก็พ่อน้ำตาไหลไหมอ่ะ
คือจริงๆเมื่อกี้แบบปล่อยความรู้สึกปล่อย feel ไปกับเพลงเยอะๆก็น้ำตาไหลได้เหมือนกันนะเราอะแต่ว่าไม่อยากน้ำตาไหลออกกล้องไง
ใช่ แล้วก็มีอันนี้น้องโพสต์ลงใน ไอ จี น้องนะคะน้องบอกว่านี่สี่วันแล้วกับการลงเพลง
Yes.
Home ใช่ไหมผมไม่มีอะไรจะพูดยกเว้นคำว่าขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันสร้างผลงานนี้ขึ้นมาภาพที่ออกมาสำหรับผมมันดีกว่าที่คิดเยอะมากต้องพูดกันตรงๆว่าเพลงนี้มันไม่ใช่แนวตลาดแต่พี่นีโน่ยังปล่อยให้ผมทำเป็นเรื่องที่ผมดีใจมากขอบคุณพี่นีโน่มากสำหรับเรื่องนี้แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเพลงนี้เป็นผลงานที่ดีที่สุดของผมเท่าที่ผมเคยทำมาเลยก็ว่าได้
เราก็รู้สึกว่าอย่างนั้นนะคือในเรื่องของ skill การ rap อะไรเงี้ยเราว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดีที่สุดของเขามันยังดีขึ้นไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วคือที่ผ่านมาการ
อ่า
rap ของเขามันก็ดีอยู่แล้ว
พัฒนาพัฒนาขึ้นเรื่อย
แต่เราว่าที่ผลงานเนี้ยคือดีที่สุดของเขาเราว่าเขาได้เล่าเรื่องของเขาแบบเต็มๆอ่ะความรู้สึกทุกอย่างเราว่ามันมี
เออ
เอ็ม วี ที่แบบจริงจังด้วย
มันจริงใช่คือแชมป์ทำออกมาเหมือนมันจริงทุกอย่างอะ
ใช่
acting ที่แสดงออกมาเออ
ที่บ้านแบบตอนแม่ถอดรองเท้าปลาที่ขโมยเงินอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็หน้าตาตอนที่เขา rap อยู่ในรถอ่ะเขารู้สึกงั้นจริงๆอ่ะมันคือความรู้สึกจริงๆเออ
เหมือนจะร้องไห้อะ มีช็อตที่เหมือนจะร้องไห้จริงๆตอนที่แชมป์อยู่ในรถอะ
ช่วงท่อนที่มันเดือดเดือดแล้วแบบหน้าตาเขาแบบมันได้ดูแล้วแบบเราอินอ่ะเราอินกับเขาอ่ะเออ
เออ ขนลุกแล้วก็คือเราไม่ไม่พูดอะไรในนั้นเลยเว้ยเมื่อกี้พอแม่งรู้สึกว่าแบบฮึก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 อย่างเงี้ย
คือตั้งแต่ฟัง ซี เอ็น มาปกติ ซี เอ็น แม่งจะเดือดนะแม่งจะเดือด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 แต่อันเนี้ยเดือดเหมือนเดิมแต่มันมีมันมีเรื่องให้เราคิดอ่ะเนื้อหาที่เขาเล่ามันเลียวอ่ะมันเลียวเออ
ใช่ เอ็ม วี อะฉากแรกที่เขาพูดถึงก็คือในบ้านเขาเนาะบ้านเรื่องพ่อโดนจับพ่ออาจจะเคยทำผิดพลาดทั้งโลกมองว่าพ่อแย่แต่พ่อไม่ได้แย่สำหรับกูเว้ยแม่ก็ต้องลูกอย่าทำแม่คอยห้ามน้ำตาแม่โอ้ย น้ำตาแม่ใช่ไหมแล้วทีนี้คือพอเหมือนแบบไม่ว่าจะเที่ยวสัมมาเลเทเมายิงกันนู่นนี่นั่นสุดท้ายเว้ยบ้านอีกหลังนึงก็คือไฮเทรนที่ทุกคนแบบว่าพอลงจากรถแล้วก็มีนีโน่มีเพื่อนเพื่อนในไฮเทรนมาเพื่อรอรับแล้วก็กลับเปิดประตูสู่บ้าน
เราชอบฉากตอนที่เป็นที่ที่เขานั่งอยู่หน้าบ้านมากเลยท
อ่าอ่าเข่งปลา
ี่มีแบบหิ้วเข่งปลาอะไรเงี้ยแล้วรถเขาอ่ะมันก็เป็นรถแบบเก่าๆอ่ะเออ
เก่าเก่าเออเท่นะรถแบบนั้นอะมีน้ำท่อมด้วย <laughs> อยู่ดีๆมีหลุดมาน้ำท่อมนิดนึงด้วย
จริง เอาอ่ะเราชอบทั้ง เอ็ม วี เนี่ยแล้วก็บวกกับการ rap การร้องของเขามันคือแม่งดีไปหมดอ่ะ
ใช่มาเรามาเข้าเนื้อร้องกันเลยดีกว่า
Yes.
ใช่อย่าหาว่าผมเวอร์เลยนะแม่งรู้สึกงั้นจริง
<laughs> อย่า จริง พ่อคือคนแรกที่โทรหาตอนร้องไห้อุ้ยแม่งนึกถึงนึกถึงตัวเราเองเลยอะคือแบบเรามีเรื่องอะไรก็ตามเราจะโทรหาพ่อแม่เพราะบุงเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากจริงๆถามบอกได้
ๆใช่ บูมคุยกับที่บ้านทุกวัน
ทุกวันจริงๆอาจจะ
เรานี่เดือนละรอบ
<laughs> อาจจะดูว่ากูเข้มแข็งแต่ว่าจริงๆกูร้องไห้
จริงนะเว้ยไอ้ กูเนี่ยคนที่แม่งเป็นศิลปินอ่ะคือแม่ง sensitive แม่งเข้าถึงอารมณ์เพลงหรืออารมณ์อะไรพวกนี้ได้เยอะสะกิดนิดหน่อยน้ำตามันก็ไหลได้เออ
อืม กูยังคิดถึงแต่พ่อแม่ต่อให้คนทั้งโลกด่าว่าพ่อแย่เพราะพ่อของฉันคือฮีโร่ไม่สนเรื่องอะไรแม้กระทั่งเรื่องอีโก้พ่อกูติดคุกเพราะว่าแค่ทำผิดพลาดอ่ะอาจจะเป็นเรื่องทำผิดพลาดในอดีตแต่ขอร้องอย่ามองว่าพ่อของฉันนั้นทำผิดมากอันเนี้ยเป็นประโยคขอร้องเว้ยขอร้องให้สังคมมองพ่อเขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายยกโทษให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นประโยคนี้เป็นประโยคอ้อนมากนะเธอพ่อของฉันเคยสอนให้ติดดินและจงเงียบเสมอเวลาที่มีคนมาติดติงก็คือแบบมีคนมาว่าอะไรเงียบแต่กูไม่เงียบ
อืม รับฟังอ่ะรับฟังเอาไว้อันไหนที่มันดีก็เก็บเอามาไว้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองอันไหนที่ไม่ใช่ที่ไม่ดีไม่เห็นด้วยก็ทิ้งมันไป
ชอบประโยคนี้ไว้เพราะเหมือนแต่เหมือนของครอบครัวบูมอะเวลาบูมบอกแม่แม่ก็จะบอกว่าอย่าทำแบบนั้นแต่พอเวลาบอกพ่อบอกว่าโอ้จริงเหรอดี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  <laughs> ทุกคืนพ่อฉันจะไปหาปงหาปลาดึงกระบุก
ก็คือเขาเหมือนเขาอยู่ใต้ก็เป็นแบบชาวประมงอะไรอย่างนี้
ใช่และทุกครั้งฉันจะได้กินสิ่งที่พ่อฉันหามาเฮ้ย
ก็คือกินปลาที่พ่อหามานั่นแหละ
ลูกลูกวันนี้พ่อมีปลามาให้ลูกกินอะไรเงี้ย
ส่วนหนึ่งเอาไปขายส่วนหนึ่งก็มากินกันในครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
อืมเหมือนเรื่องเล่าในนิทาน
เนาะที่ผมไม่พูดว่ารักก็คงเป็นเพราะไม่สนิทบอกก็ไม่ค่อยพูดรักกับพ่อปะพูดปะน้อยน้อยอ่าอ่าผู้ชายด้วยไหมความผู้ชายด้วยปะ
ไม่มีเรื่องให้พูดก็ไม่พูด ก็ไม่รู้อยู่ดีจะเดินไปแล้วอ่ะรักป้า
<laughs> แต่บุมพูดตลอด
เราใช้วิธีการกอดเนี่ยเรากอดที่บ้านหอมที่บ้านตลอด
แต่ฉันจะลองทุกครั้งเวลาคำพูดของพ่อสกิดแทบไม่ต้องประดิษฐ์คำเลยในเพลงเห็นปะที่หว่องพูดอะคือ
Yes.
ชอบคือไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยอะแทบจะไม่ต้องแต่งมันพรั่งพรูออกมาว่าพอพูดถึงพ่อถึงแม่ปุ๊บแม่งออกมาเลยอะไรอย่างงี้
คำแบบ ยังจะมาที่พ่อลูบหัวและฉันที่นอนอยู่ในเปลเออเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหมอุ้ย
น่าจะหมายถึงตอนเด็กมั้งที่เรานอนอยู่ในเปลเนี่ย
<laughs>
ฮะ
แล้วเขาจะจำได้ไงตอนในเปลอะ
บางทีมันก็มีภาพนะเว้ยบางแวบบางอะไรเงี้ย
จริงเพราะเรายังเคยเรายังเคยจำได้พ่อแม่ตอนเจอกันเลยครั้งแรก
เออ เฮ้ย รำคาญว่ะ
ขอบคุณที่มีคำพ่อบอกระวังไอ้คนคอยแดกและนั่นคือสิ่งที่พ่อตอบคือเหมือนมาหลอกกินเราอะไรอย่างงี้ป่ะหลอกแบบหลอกเอาเงินหลอกอะไรเงี้ย
ก็อะไรประมาณนั้นคนไม่ดีคนที่จะเข้ามาหลอกลวงเรา
อืม ใช่ ยังคงคิดถึงพ่อกอดทุกครั้งที่ฉันทำผิดยังมีคำพ่อปลอบ
ไม่ได้อยู่กับพ่อนะคิดถึงตอนที่พ่อกอดครั้งที่ทำผิดก็ยังมีคำพ่อปลอบคำที่พ่อเคยเคยปลอบเคยพูดเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ว่ามันก็ยังปลอบใจปลอบประโลมเราเสมออะไรอย่างงี้ป่ะ
อือฮึ ใช่ใช่คิดถึงวันที่พ่อพาเดินห้างภาพของพ่อลอยมาทุกครั้งเวลาที่ผมอยู่ไกลบ้านก็คือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไงก็คืออยู่มาเนี่ยมาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยพ่อไม่ใช่พ่อที่ดีที่สุดของใครแต่พ่อคือพ่อที่ดีที่สุดของใจ
อืมเขามา อืม เลียว
ช็อตนั้นนะพูดถึงพ่ออันนี้มาพูดถึงแม่ละ
ดีครับแม่ผมยังเป็นเด็กเกเรเขาเป็นคนพยุงเวลาชีวิตกูเซเซก็เวลาแบบว่า
ไปในทางที่ไม่ดี
เออทำตัวไม่ดีไม่รู้จะทำยังไงสับสนนู่นนี่นั่นก็ยังมีแม่ที่แบบคอยเออไม่เป็นไรนะลูกสู้ต่อไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อืม อืมเคยขโมยตังค์แม่ไปสี่หมื่นช็อตเนี้ยที่เอารองเท้าฟาดนะแม่งจริงมากเลยอะมึง
Yes.
เออ
คือจริงๆแม่ไม่ได้ห่วงเงินนะแต่เข้าใจไหม
แต่เงินมันต้องเอามาใช้ในครอบครั่วต้องคือเราเขาเอาเงินไปอ่ะใครที่เดือดร้อนแม่ก็เดือดร้อนพ่อก็เดือดร้อนคือมันเป็นเงินที่ต้องใช้จ่ายในในบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช ไง เลี้ยงดูเราอะ แล้วบุมชอบเท่านี้เหมือนกันคำเนี้ยช่วงนั้นแกไม่นอนไม่หลับไปสี่ตื่นสี่หมื่นกับสี่ตื่นอะสี่ตื่นคือตื่นหนึ่งเช้ากลางวันเย็นกลางคืนเลยคือเหมือนแกหลับไม่ได้แกหลับไม่ลงอะอืม
ก็เราเรา ตามจำนวนเงินที่หายไปอ่ะ
อืมแกก็ยังอดทนกับไอเด็กไม่เอาไหนให้ผมเป็นลูกของคุณผมถามหน่อยว่าเอาไหม
ก็คือทำตัวแย่มากเป็นลูกมึงอ่ะเอาปะล่ะ
ถ้า เออเอาปะ
เอา
ลูกอะยังไงก็รักจริงๆเคยบอกแม่ว่าหกล้มมันเจ็บแต่ถ้าเทียบความเป็นผู้ใหญ่ไอ้แค่นั้นอะมันเด็กๆจิ๊บจิ๊บเจ็บสุดก็แค่หกล้มวันที่แม่แก่ตายวันนั้นแกจะรู้สึกแม่เราก็ชอบพูดนะวันไหนที่แม่ไม่อยู่จะรู้สึก
ใช่ อืม
<laughs> แม่พูดคำนี้เพราะอะไรวะเพราะตอนนั้นมุใส่กางเกงขาสั้น
โอ้
แล้วแม่ไม่ใส่แม่บอกว่าใช่สิเลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจเลี้ยงไม่ได้วันไหนแม่ไปเลยเอ้าแม่ดราม่าใส่เฉยๆนี่ตอนนั้นนะ
อืม นั่นคือสิ่งที่แม่พูดแล้วทำงานไม่รู้ดึกวันหนึ่งกูตายอ่ะมึงจะรู้สึกแล้วก็ทำงานต่อจนดึกจนดื่นก็ยังทำงาน
อืม ชีวิตต้องดิ้นรนอะต้องทำงาน
ก็คือเหมือนทำให้ลูกควรจะเห็นบ้างว่าแม่เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืมอืมแต่คงทำเหมือนไม่รู้ฝึกอืม
ไอ้แชมป์มึงโตวันไหนแหละนั่นแหละคือวันที่รู้สึกก็คือโตแล้วเดี๋ยวมึงก็จะรู้เองอะว่าแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหนต้องทำงานหนักเพื่อมึงขนาดไหน
รู้เอง ไอ้คำนี้แม่งกูดันเจ็บจริงจังก็จริงอะตัววันไหนมันจะรู้สึกนะมันเป็นยังไงก็ยังแกล้งหลอกหยอกแม่ติงนางก็คือไม่แม่โอ้อะไรอะแม่หยอกเย้าแม่เล่นอยู่
เออคงหมายแบบเดี๋ยววันนึงกูตายแล้วมึงจะรู้สึก
แม่แม่
แม่ไม่ไม่ตายหรอกอะไรเงี้ยแม่ต้องอยู่กับหนูอีกนานอะไรเงี้ยเออ
เนี่ยนะเอ อ <laughs> ทำไมจริงจังจังเราอินรู้สึกแบบอินงง
ฮะ เคยเคยทำ
อ๋อแกไม่เคยนอนหลับในวันที่เพื่อนกูยิงกันอะแต่แม่จะรู้ไหมแม่นั้นสวยตอนยิงฟันยิงฟันคือยิ้มนั่นเองโอ้แต่เอามาเป็นคำว่ายิ้มยิงฟันนะคะไม่มีใครนอนหลับเวลาลูกมีเรื่องยิ่งคบเพื่อนไม่ดีโอ้โหกูจะรู้สึกยังไงลูกกูไปกับไอ้เฮียนี่เราแว่นแว่นไปกันแล้วดูนี่นั่นโอ้โหไม่มีความสุข
ใช่ เมื่อวานโคตรขำเลยกลับบ้านใช่ไหมแล้วอาม่าดูข่าวอยู่เป็นข่าวแบบคนโดนกระทืบอะไรเงี้ยแบบโหเตะเตะเตะกันชิบหายเลยม่าบอกเนี่ยมึงอย่าไปยุ่งนะอะไรพวกเนี้ยกูแม่งเสือกบอกอาม่าไม่รู้หรอบอกแม่งเคยโดนแบบนี้ด้วยม่าตกใจสัตว์อะม่าตกใจสัตว์อะคือทั้งเคยโดนทั้งเคยทำอะแต่จริงๆคือแม่งไม่ต้องเคยก็ได้เรื่องพวกเนี้ย
อืม อ่า เออ ฮะ เนี่ยเนาะ ถึงกูจะมีไม่เท่าไหร่และเป็นเด็กหัวดื้อที่รู้ไม่เท่าทันก็คือตอนเด็กมันห้าวอะเนาะแต่เพลงของกูมีกูที่เข้าใจเพราะรู้ว่าชีวิตมันคงไม่เท่ากัน
คือตอนเด็กๆอ่ะไม่ไม่ได้คิดหรอกคิดไม่เท่าทันอะไรเงี้ยก็คือมันไม่ได้คิดเลยดีกว่าอารมณ์แม่งพาไปใช้อารมณ์นำ
เฮ้ยดูดิพอพูดถึงแม่แม่โทรมาทันทีเลยค่ะขอแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวโทรรับแป๊บนึงนะคะ
ว้าว ไปยี่สามกับนี่อีกหกล้านกูตะคอกใส่ไมค์ถึงในใจจะอกล้า
เขามีหนี้แหละแล้วคือพอพูดตะคอกใส่ไมค์ก็หมายถึงเพลงเขาใช่ไหมถึงในใจคือเขาพยายามตะคอกเหมือนในใจใช่ใช่คือ
มีนี่เยอะ ข้างในกูเหนื่อยมาก แต่กูยังแสดงออกว่ากูสู้กูแบบหนักแน่น
เดินไปข้างหน้าข้ามบันไดอีกหกชั้นดูดิ
เพราะกูขี่หลังเสือไม่มีทางจะตกม้าอันนี้โคตรชอบกูไม่มีทางตกม้าเพราะกูขี่หลังเสือกูโหดกว่าขี่ม้าอีกอะไรอย่างงี้
ถูกต้องอันนี้ชอบอืมคำสัมผัสเขาเห็นว่าเธอหกล้านเชื่อมกับหกชั้นอกล้ามาตกม้าเห็นว่ามีแค่สร้อยที่คล้องไม่มีน้ำตาที่ร้องมีแค่ตัวที่พร้อมมันหมดเวลาที่ซ้อมตอนนี้แม่งชีวิตจริงจริงๆแล้วอะ
เออ เราชอบตรงท่อนไม่มีน้ำตาที่ร้องอาจจะร้องไห้แหละแต่น้ำตาไม่ไหลอะ
ตกใน
มันแบบมันร้องไม่ออกอะกูต้องทำอย่างอื่นโฟกัสกับอย่างอื่นแต่ข้างในมันอาจจะเจ็บปวดอยู่ก็ได้
ยอมมาตลอดให้โดนด่าด่ากูมาอีกว่าทนกว่า
โดนด่าด่าอะไรมาก็ได้กูทนได้กูทนได้มากกว่านี้อีกเพราะว่ากูเนี่ยด่าตัวเองมากกว่าที่มึงด่ากูอีก
อันนี้เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ปะตอนที่น้องมาสัมภาษณ์อะพี่ไม่ต้องด่าผมผมด่าตัวเองแล้ว
เออ
คำนี้จำได้เลยเออมีอีกเหรอ
มีอีกหลายอย่างที่มากกว่าตัวเพลงกูมาไกลแล้วไอ้เหี้ยหันกลับไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ To be continue นะครับทุกคน
บูม ใช่บูมชอบเพลงของน้องมากคือไม่มีคำซ้ำเลย
จริงแล้วแม่งไม่มีฮุกด้วย
ไม่มีฮุกเป็น lyric ล้วนๆแล้วมัน
ไม่มีฮุกไม่มีซับเออ
real มันจริงมันคือคำที่เราฟังแล้วแบบร้องไห้เลยเอาจริง
คือฟัง rap ยาวๆเหมือนฟังกรสัมผัสลง beat แบบโหดๆยาวๆ feel แบบเดือดเดือดไฟลุกอะ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
จริง ซี เอ็น นี่เรื่องความเดือดนี่ระดับ top แน่นอนอะไม่ได้เดือดเอามันอย่างเดียวอะ ซีเอ็น
อืม
อะคือเรื่องที่เขาเล่ามันแบบมันกินใจด้วยอะเออ
ใช่โอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังกันเยอะนะทุกคนเป็นเพลงที่เราแนะนำมากๆไปฟังกันเยอะนะ Home ซี เอ็น
ดูแล้วก็ฟังแต่ไม่ต้องเอาไปทำเป็นตัวอย่างดูไว้ว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ดีอันไหนดีเอามาอันไหนไม่ดีก็ฟังไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆ
คิดตาม ถูกค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้ไปฟังกันเยอะนะ
อืม
Home ซี เอ็น นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนชอบมากรักนะน้องแชมป์คิดถึงนะน้องบ๊ายบาย
บายครับ